Ja, nej, nej, det jag inte menar blomaffär, jag menar köttaffär.
ต้นไม้กำลังเปลี่ยนสี สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยว Ängsör Ängsör เนาะพี่เปิ้ล พาพี่เปิ้ลมาซื้อ Ängsör พาพี่เปิ้ลมาซื้อปลา ยังไม่ถึงเวลาเลยต้องรอนะพี่เปิ้ลคนสวย มีนักร้องมีนักเต้นด้วยข้างหลัง <laughs> มีทั้งนักร้องทั้งนักเต้นดูสิน่ะนะ อากาศกำลังเปลี่ยนแปลงออกกำลังกายด้วย เห็นไหมคะ ดูสิเขาเต้นใหญ่เลย เห็นว่าพี่น้อง มาเต้น ผู้ เต้นก็เต้นเอา
Du får
dansa dansa
också den här sidan. Kom. Jo, de har
เพิ่นเอาปลาลงเนาะพี่น้องมันแดดเนาะ
nu.
นี่มองนี่มองซื้อปลาเนาะ
Crazy. Vad you vill.
พูดน่ะ กลับไปเบิ่งผู้เต้นอีก เอาเต้นเต้น dansa ทีเต้ มีหอดหางเครื่อง พูดน่ะหางเครื่อง เอาตา โอ้ยม่วนหลายพี่น้อง <laughs>
นักร้องในป่า
เบิ่ง เออ นักร้องในป่า โอ้ พูดน่ะ เอาเต้นเต้นเอาร้องน้ำคูเงาคูเงาเอาซะ ยักทอคูด พูดน่ะ
Nu vill du kan sjunga.
พูดน่ะ พูดน่ะ เออมื้อนี้มาเบิ่งนักร้องเด้อพี่น้อง บรรยากาศก็ดีอยู่บรรยากาศดีพานักร้องมาร้องอยู่กลางป่า อากาศสวยงามมากพี่น้อง เข้าป่าอยากเก็บเห็ดก็ได้เด้อ ช่วงนี้เพิ่น อากาศบ่แน่บ่นอน ร้อนมั่งหนาวมั่ง มื้อใดอากาศดีก็ออกมาข้างนอก มื้อนี้พาอั่นเพิ่นมาซื้อปลามาหาปลา ปลารมควันเนาะพี่น้อง ขี้คร้านไปป่าเห็ดมื้อนี้ได้เห็ดมาอยู่แต่ว่า เที่ยวไปเมืองไทยก็เอาไปบ่ได้จักสิเก็บมาหยังเต็มตู้เต็มเตียงเนาะ ก็เลย โอ้ยม่วนหลาย สวัสดีค่ะ พวกเรากำลังจะไปซื้อปลา แต่อยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกเวสเตอโรดที่ Ängsör เนาะพี่น้อง เพิ่นสิมีปลาเลยคือหม่องเพิ่นซื้อปลาเหรอ นี่ย่างเบิ่งนำกันพี่น้อง สวยงาม หม่องนี้เป็น ร้าน ร้านอยู่ทางนอกพี่น้อง เขาเจ้ามาซื้อปลากัน เขาเจ้าสิมีปลาหลายๆอย่าง นี่ นี่ที่ขายปลาเนาะ เพิ่นมีปลาหลายอย่าง เพิ่นสิเป็นหม่องนี้เขาเจ้ากินกาแฟ มานั่งกินกาแฟถ่า ทางพุ่นสิเป็นน้ำ นั่งกินกาแฟ อันนี้เขาเขียนว่าคาเฟ่มอดฟิช นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ เราจะเข้าไปดูรอเวลาเขาเปิดเนาะ ทาง ทางนี้เขาจะเปิด ตรงเวลาเราถึงจะเข้าไปดูได้มันไม่เหมือนเมืองไทยเด้อพี่น้อง มันสิบ่คือเมืองไทย คือถ้าเว ถ้าเวลาเขาเปิด ก็มาถ่า มาถ่าเป็นแถวปุ่นพ่อใหญ่น่ะกำลังย่างมา เพิ่นก็สิจอดรถไว้เพิ่นก็สิย่างมาเนาะพี่น้อง ย่างมาเพิ่นก็สิมีหม่องเที่ยวหม่องหยังให้ ให้ยืนถ่าให้หยัง ร้านค้าเพิ่นสิมีอัน ไอศครีมพร้อม มีทุกอย่างพร้อมค่ะ Vill du ha glass?
Nej.
ไหน <laughs> เพิ่นสิมีไอศครีมพร้อม แล้วก็เพิ่นสิมีขายปลาหยังเพิ่นก็สิบอกไว้นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นก็สิบอกว่าเพิ่น Jättefin เยอะนะ
Bara gör gädda.
ตรงนี้เขา เขาที่นั่งพักผ่อนรอค่ะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ นี่คนสวย <laughs> นี่เดินเดินมาเที่ยวค่ะ เดินเที่ยวไปดูน้ำค่ะ นี่ที่แกะเขานอนค่ะ นี่ค่ะ เบื้องอันนี้ เบื้องอันนี้พี่น้อง เจ้าเห็นว่านี่ ตัวอะไรเอ่ย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ดูเขาก็ดูเราเหมือนกันค่ะ
เป็นข่าว
เธอช่างน่ารักซะเหลือเกิน เอาแบตเตอรี่สลูด ดูซิเขามายืนเราดูซอกมอกเซ็กแม็กอยู่ เพิ่งเพิ่นเพิ่นเห็นกล้องเพิ่นมายืนเบิ่งอาทิตย์ตาทิตตาฮัลโหล ทิตา ไอ้ยายยายไอ้ยายยาย
อ่าเขารู้อยู่ว่าเป็นเป็นเอ่อแบร์
แบ แบ เปิดกระตื้นเนาะพี่น้อง อันนี้แม่น้ำท่าเรือที่เพิ่นเอาปลาพี่น้องนี่แหละที่เพิ่นเอาขึ้นมาขาย นี่คือเรือประมงเขาค่ะ นี่แหละเรือประมงที่เพิ่นเอาปลามาขายพี่น้อง อะไรคะเนระวัม
Det var ganska varmt ändå.
ว่ามซิมมาเหรอ
Va?
ซิมมา Titta hur man är musslor.
Musslor? Ja.
Fråga. Ja. Hittar du?
Ja.
เขาเจอหอย อยู่พี่เปิ้ลเขาเจอหอยจริงๆอยู่เดมุสลูเอลเหรอ
Ja.
แม่น้ำสวยมากค่ะ ว่าเยอะเลย
Jag vill se den.
อยู่เดมุสลู Lämna tillbaka.
Okej.
De dödade. แกะอยู่ค่ะให้แกะอยู่ เขาเปิดแล้ว
Det där är som bara stortån.
ตรงที่โรงเรียนเลี้ยงแมวเลี้ยงสัตว์ค่ะ เห็นว่าพี่น้องตัวลิงเฮ้ยตัวอย่างวันนี้นะตัวเขาเยอะแค่เยอะอยู่
อ๋อ อ๋ออ๋อนะ
ต้องถ่ายใกล้ๆพี่เปิ้ล น่ะเห็นบ่
ก็เลยมาเลี้ยงอันนี้แทนโอ้ทำไมเขาไม่เอาเรามาเลี้ยงบ้างวะ
เออน่ะนางก็จอแกแจอยู่นั่นน่ะ เพิ่นน่ะเพิ่นอาบแดดเพิ่นนั่งก็จอแกแจอยู่เพิ่น
อ๋อ
โอ้พี่น้องไว้นี่ยังล่ะนั่นน่ะเพิ่นอาบแดดอุ้ย ไหม
อ๋อก็เปิดเป็นอย่างนี้แทน
เออ
โอ้เขามี
น่ารักดีเขานั่งอาบแดดดูสิ
อืม
กระโดดขึ้นกระโดดลงดูฝั่งนี้
อืม
นี่เห็นไหม นั่งอาบแดดเฉยเลยดู ดูสิดูสิสวยจังเลยน่ารักจังเลย
ถามเขาสิว่าจะกลับบ้านไปกับเธอเป่ล่า
นี เขามาแล้วเขาเห็นเราถ่ายรูปแล้วโบกมือบ๊ายบายหน่อยลูก นู่น
ฮ่าฮ่า
โบกมือบ๊ายบายหน่อยค่ะ
เฮ้ย
โหนอยู่เทิงคุณกับมี่